วันนี้อาริฟพากล้วยมาสานฝันซื้อต้นคริสต์มาสที่ร้านมิสเตอร์
หือ
ดี ไอ วายต้นเล็กๆ
เอา
สมฐานะเงินในบัญชีก็พื้นที่บ้านของเราก็พอนะอารีฟคงจะเป็นต้นนี้แหละราคา
แล้ว ก็ รา
สามร้อยเก้าสิบห้า ลีลาหรือว่า สามร้อยเก้าสิบห้า บาทของประดับเป็นลูกป๋องแปงอีก
กับ
ราคา สามร้อยสามสิบ ลีลาหรือว่า สามร้อยสามสิบ บาทกลับมาถึงบ้านปุ๊บอาริฟก็รีบเอาต้นคริสต์มาสมาประกอบปั๊บเลยเนี้ยพวกเราพากันตื่นเต้นมาก
พอ อา ตอน บ
น่าจะได้มีต้นคริสต์มาสกับเขาสักทีแล้วสินะน่ะชอบเทศกาลนี้มากๆเลยค่ะ
กล้วย
แล้วก็ชอบดูหนังเกี่ยวกับคริสต์มาสสุดๆที่สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ให้พลังงานบวกไปเจอหนังเรื่องหนึ่งมา
ค่ะ หนัง กล้วย
ชื่อว่าผจญภัยพิทักษ์คริสต์มาสในหนังเล่าว่าลุงซานต้าเป็นชาวตุรกีกล้วยฟังแล้วกล้วยก็เลยว้าวเลยทีนี้กล้วยก็เลยไปหา
ผัด พ ที่
search ข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตก็เลยเจอบทความมากมายบอกว่าลุงซานต้าหรือว่านักบุญนิโคลัสตัวจริงน่ะถือกำเนิดที่ตุรกีนะคะจริงแท้แน่นอนยังไงกล้วยก็ไม่ทราบได้
ที่ ตัว จริง
แต่ถ้าไม่มีมูลก็คงไม่มีหนังก็ไม่มีบทความออกมาเยอะแยะขนาดนี้
แล้ว